สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สวนไดโนเสาร์ฟาร์มที่พัทยานะคะ นี่
Wow.
น้องเมีย สวัสดีค่ะ นี่นะคะไดโนเสาร์ ว้าว ไดโนเสาร์มีหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะคะ คุณแม่ก็ไม่ทราบเลยว่าว่าเออมีชื่ออะไรบ้าง มี ปลาฉลามด้วยนะคะ นี่ อันนี้ทางเข้านะคะ เราอยู่หน้าทางเข้านะคะ นี่ว้าว
ทีเล็กอันนี้ทีเล็กทีเล็ก
คนนี้ทีเล็กเหรอ ใช่เหรอ อืม แล้วตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ชื่ออะไรคะเนี่ยตัวใหญ่อะ ตัวใหญ่ชื่ออะไรลูก
Wow.
ไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อตั๋วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลย ตัวนี้เขาตัวนี้เขา ว้าว เมียตกใจ อันนี้เขาเปิด เขามีเสียงด้วยนะคะ ว้าว น้องเมียมายืนเลยลูกอู้พองกหัวได้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ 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 นี่นะคะ ดูฟัน ดูฟันของเขานะคะทุกคน นี่ ว้าว เมียกลัวไหม โอเคเด็กๆ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วเข้าไปชม ไดโนเสาร์ด้านในกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ โอเค ตอนนี้เรารอป๊าป๊าไปซื้อบัตรอยู่ด้านในตรงนั้นนะคะ นี่น้องอาเจเพิ่งตื่นนะคะ ทุกคน พี่ๆค่ะ น้องอาเจเพิ่งตื่นนะคะ อยู่ในไข่ไดโนเสาร์นะคะ ทุกคนนี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในตรงนี้นะคะ ทุกคน ตอนนี้รอป๊าป๊าก่อนนะคะ โอเคมีอา เราไปรอร่มๆตรงนั้นก่อนปะ มีอามีอาขาไปเข้าร่มก่อน ไปเร็ว นี่ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้มีอารอตรงนี้ก่อนรอป๊าตรงนี้ก่อน โอเค อาเจมานี่ลูก เดี๋ยว
Wow.
โอเคแป๊บนึงนะคะมีอารอป๊าก่อน ว่ารอตรงนี้ก่อนนะ อ่าตอนนี้พี่ไดโนเสาร์กำลังเดินมาแล้วนะคะ นี่อ้าวมีอา เอ้ยน่ารักจังเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ไดโนเสาร์ อุ้ยมีขนด้วย เอ้ยน่ารักจังเลยอาเจอาเจมาจับแล้ว น้องอาเจกลัวนะคะ เออน่ารักจังเลย น่ารักจังเลยค่ะ น่ารักจังเลย ไหนอาเจจับใหม่สิอาเจแม่ยังไม่เห็นเลย
ถ่ายในนั้นด้วยกันนะคะเดี๋ยว
อ๋อได้ค่ะ
พี่โซนี่หน่อย
อือน่ารักจังเลยโอเคเดี๋ยวเรา
เนี่ยหลบพี่เขาลูก
เดี๋ยวไปถ่ายรูปด้านในนะคะมีอาหลบพี่ไดโนเสาร์ก่อนเดี๋ยวพี่ไดโนเสาร์เหยียบลูก น่ารักจังเลยค่ะ โอ้ตัวใหญ่มากๆเล
ไปเดี๋ยวเราไปข้างในกันดีกว่า
ย โอเคค่ะขอบคุณค่ะ เมียบ๊ายบายพี่ไดโนเสาร์ก่อนบ๊ายบายค่ะโอเคค่ะ น่ารักจังเลย ไปกัน ร้อนมากนะคะทุกคน ร้อนมากนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้หน้าคุณแม่ก็คืออ๋อตรงนี้จะเป็นโซนระบายสีฟรีนะคะ โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยมาระบายมีอันเดี๋ยวเราจะไปเดินรอบๆก่อนนะคะ เราจะไปเดินรอบๆข้างในกันก่อนนะคะ เราจะไปดูให้ทั่วเลยนะคะ น้องหน่อยค่ะเอาอารมณ์มาให้แม่กันได้
มาไปเดี๋ยวเราไปเข้าแถวกันดีกว่า
อ่าโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย
ร้อนนิดนึงเนาะลูกเนาะ
ร้อนมากเลยนะคะทุกคนนี่ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ นี่นะคะมีอามีอามาตรงไดโนเสาร์ตัวใหญ่นี่ลูกแล้ว นี่นะคะอันนี้คือไดโนน่าจะเป็นไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในสวนไดโนเสาร์ที่นี่แล้วนะคะ น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วนะคะทุกคน โอเคไปกัน
ไดโนเสาร์กินพืช นู่นไดโนเสาร์กินพืชตัวใหญ่
นี่นะคะไดโนเสาร์ตัวนี้ชื่อว่า อาร์เจนติโนซอรัสนะคะอาร์เจนติโนซอรัสนะคะ
นู่นข้างบนนู่นบนท้องฟ้านู่น
ใหญ่มาก ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์กินพืชนะคะทุกคน โอเค อาเจร้อนไหมลูกอาเจให้ป๊าป๊าอุ้มก่อนนะโอเค อันนี้จะเป็นโซน เออนี่นะคะเหมือนคล้ายๆคล้ายๆแรดบ้านเราเลยนะคะทุกคน แต่จะตัวใหญ่กว่าแรดปกตินะคะ นี่ ระหว่างทางเดินก็จะมีไดโนเสาร์อยู่ทั้งหมดเลยนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้ที่คุณแม่พาน้องมีอามาเป็นวันเสาร์นะคะเป็นวันหยุดแต่ว่าก็ อ่าคนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าอากาศร้อน นี่นะคะ ตรงนี้นะคะเนี่ยเอ่อโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปให้ป้อนนมหมูกันนะคะแล้วก็จะไป อ่า ให้ให้แครอทพี่เต่ากันนะคะ นี่นะคะ นี่ไงเต่าซูกาต้ายักษ์นะคะโอเคแต่ว่าตอนนี้น้องมิอาน้องมิอากำลังให้นมหมูอยู่
ใครไม่รู้
อาเจอาเจ อาเจ มีอา
เรื่องแม่ของหนูอยู่กับแม่เดี๋ยวบ้าให้ปล่อยปล่อยไว้วางไว้
มีอา อุ้ยน่ารักจังเลย อ่ะอ่ะอันนี้อ่ะมีอาเจค่ะอาเจมาฝั่งนี้
วางมา
ป๊าป๊าต้องช่วยอาเจจับนะเดี๋ยวหมูกัดมือน้อง
โอ้ยน้องพอก็นี่
เมียเมียต้องเมียต้องอย่างเงี้ยลูกอย่างเงี้ย ใส่ปากเขาอ่ะอุ้ยดูสิอุ้ยดูเกาะตัวลอยเลย
ให้ตัวนี้ด้วยให้ตัวนี้ด้วยให้ตัวนี้ด้วยเจ๊
เมียยกยกขวดนมขึ้นนิดนึงอะลูก เอาจุกนมอยู่ด้านล่างอะค่ะ
เอาเนี่ยอาจีให้ยังไงป้าป้าไม่จับ
เมียระวังน้ำลายเขานะลูก เมียกลัวอีก
อาจีให้ตัวนู้นบ้างโอเค
เหลือแล้วนี่
เออโอ้อาเจ
หนูป้าเนี่ย
กัดหนูปะเนี่ยกัดหนูไหมคะ
เดี๋ยววันกลัววันให้ดีๆดิลูกให้ดีๆไม่กัดหรอก
ไม่กัดค่ะ ไม่กัดหรอกค่ะ
เดี๋ยวไปล้างมือนะลูก
อ้ำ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 
อ้ำอ้ำอ้ำ
หมาหมุนเหรอ
อันนี้จะเป็นม้าหมุนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังเล่นไม่ได้หรอกลูกร้อน
ฮะ
ร้อนค่ะเดี๋ยวเราออกมาค่อยเล่นนะเมียไปเล่นตรงนู้นดีกว่าตรงที่เรามาตอนแรกอะตรงนั้นไม่ร้อนลูกตอนนี้ตรงนี้ร้อน
เนี่ย นู่นขยับ
อันนี้คือทุ่งหญ้าไดโนเสาร์กินพืชอุ้ยดูสิเขาขยับได้ด้วยนะคะทุกคนนี่นะคะนี่คือโซนไดโนเสาร์กินพืชนะคะ นี่ พา พาราซอโล โลโลฟัสนะคะทุกคน พาราซอโลโลฟัสน้องมีอาเนี่ยไอ้ไข่ไดโนเสาร์ทำไมไดโนเสาร์ออกลูกมาเป็นเด็กคนนี้ เอาลูกมาเป็นคนนะคะไป น้องมีอาไปด้านในกันค่ะลูกไปเดี๋ยวเราไปด้านในกันก่อนนะคะ โอเค บรรยากาศก็ ร่มรื่นนะคะแต่ว่าอากาศจะร้อนหน่อยนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นแพะแองโกลานะคะนี่ทุกคนตัวสีขาวตัวใหญ่ตัวนี้นะคะอุ้ยเขาบ้วนน้ำลายใส่เมียหรือเปล่าเมีย บ้วนน้ำลายใส่หนูเปล่าลูก เอ โอเค เมียเดี๋ยวเรานั่งรอป๊าก่อนอาเจลูกอาเจ ไหนไปไหนแล้วหนูหนูหนู ตัวใหญ่ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จะดู นี่ไงที่กรงเป็นแบบนี้แสดงว่าเขาชนแน่ๆเลยเมียระวังนะเมียถอยหลังออกมาหน่อย เดี๋ยวเขามาชน อย่าไปจับค่ะอย่าไปจับเดี๋ยวแบบอ่าเขาชนแล้วเดี๋ยวโดนนิ้วนะคะ นี่ค่ะ เฮ้ยตัวเล็ก ตัวเล็กร้อง ตัวเล็กร้อง <laughs> น่ารักจังเลยโอเค อาเจไม่จิ้มนะคะเออน่ารัก baby ตัวนี้คือ baby นะคะ
เบบี้
baby จับไม่ได้ค่ะโอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ครับด้วยครับ
เบบีนะคะทุกคน
แม่ แม่
มีอามีอาระวังเขาบ้วนน้ำลายใส่หนูนะลูก ระวังนะเขาบ้วนน้ำลายได้นะคะอุ้ยเขาคงสงสัยว่าเอ๊ะเด็กสองคนนี้มาทำอะไรนะ เด็กสองคนนี้ไม่เห็นมีอาหารมาให้ฉันเลย
ไม่มีอ่ะ
เอาขยับตัวด้วย
ระวังรถด้วยนะลูก โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูโซนด้านในกันนะคะว่าจะมีโซนอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะเขาจะมีป้ายบอกนะคะทุกคน มีป้ายบอก นี่นะคะเขาจะมีป้ายบอก ว่าเป็นไดโนเสาร์ชนิดอะไรบ้างนะคะ
แม่ทิ้งเราอะไร
อันนี้คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูซิว่าในนี้มีอะไร มีเสียงจิ้งจกด้วยว้าวทุกคนในนี้นะคะจะเป็นโซน ลูก อ่าบาคิโอซอรัสนะคะทุกคนน้องเมียเดินไปดูเลยค่ะ
แม่ตรงนี้ค่ะอยากได้
อยากได้ไหมเขามองหนูอยู่ นี่นะคะใช่แล้ว นี่ว้าวโอ้ขยับแล้วมีอาก็คือเหมือนว่าเขาจะมีเอ่อเซ็นเซอร์นะคะ ว้าวสวัสดีค่ะพี่พี่ชื่ออะไรคะ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้ชื่อดิโลเอ่อดิโลโฟซอรัสนะคะดิโลโฟซอรัสนะคะโอเค น้องอาเจ ตอนนี้น้องอาเจง่วงนอนนะคะน้องอาเจกลัวน้องอาเจไม่กล้าลงเลยอาเจ
แบ๊วมากเลยตัวนี้แบ๊วมากเลยอ่ะ
อาเจอันนี้ตัวอะไรคะ ไดโนเสาร์ลูกไปค่ะเราไปด้านนี้ต่อเนี่ยค่ะมาด้านนี้ค่ะ
โอซอรัส บราคิโอซอรัส
พี่เมีย พี่เมียลูก
เฮ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ ดูหัวดิ หัวเขาโหนกมากเลยเนี่ย
เจนะลูกลูกเจ อ้วนครับอ้วน ระวังลูก เดี๋ยวห่างๆหน่อยดิ หมดเวลาแล้วอ๋อค่ะโอเคค่ะมีอาลงมาเลยค่ะ ลงเลย โอเค แมวยืนตรงนี้ค่ะแมวยืนตรงนี้ โอเค ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ขอจบ ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ตอนนี้เราก็ไปทัวร์มาทั่วเอ่อสวนไดโนเสาร์แล้วนะคะทุกคนอามีอาสวัสดีค่ะเพื่อนๆก่อน สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปไหนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ